เป็นความคิดที่ดี
คือผมไม่สามารถต่อต้านดูไว้ได้ครับถ้าพูดตรงๆ
อ่ะงั้นอีกอย่างแก๊งกูขาดอย่างหนึ่งแก๊งกูมีหมดทุกแบบแล้วแหละแก๊งกูขาดสัตว์เลี้ยง
โอ้โหจะได้อะไรครับนกหรือว่าอะไรครับ
ถ้ามึงเข้ามาต้องเดินสี่ขาตลอดเวลาหมาประจำแก๊งใช่
เดินสี่ขาเหรอ
เดินสี่ขาตลอดเวลาใช่แล้วถึงเวลาก็เห่าอย่างเดียวไม่ต้องพูด ถ้ากูได้ยินเสียงมันพูดก็ออก
เรื่องก็กัดอ่ะ
มันก็มีพวกเราเล่นกับมันดิ
ดอมทำไร
สวัสดีครับ
ไม่เอาหรอกกูดิมันมีอะไรที่มันมีค่ากว่านั้นมึงเชื่อกูดิ
เออ
เฮียดอมมาเฮียดอมมาเฮียดอมมาเฮีย
ผมแบบว่า มีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าแบบผมแบบอยากเข้าดูไว้อะไรครับ
ไปซะไปไปซะไป
เอางี้ไอ้ดอมมาคุยกันดีกว่า
คือผมแบบ
แก๊งกูว่างพอดีอ่ะเดินมาคุยเดินมาคุยเดินมาคุยตรงนี้ไม่ต้องไปหลบ
ครับ
มึงแทงไอ้ดำแล้วเอามันเข้าตู้กูเอามันเข้าดูไว้เลย พร้อมกับรถให้มึงหนึ่งคัน
ผมไม่มีมีดครับ
มึงทำไงก็ได้ให้มันสลบแล้วมึงอุ้มมันอ่ะ
หลักๆเขาก็ไม่ค่อยเข้าเมืองอยู่แล้วครับผมจะหาเขาเจอไหมครับ
เดี๋ยวกูโทรหามันบอกให้มันเข้ามา แล้วเดี๋ยวกูแกล้งนะมันมากระไหลเขียวแล้วมึงเอาแม่งเลยมึงเอารถชนมันเลยให้แม่งสลบ
ผมพร้อมนะ
ของผม
เอาเปล่า
เริ่มหลังเที่ยงคืนวันที่8
คือจะย้ายมาหลังเที่ยงคืนวันที่8
ไม่ใช่หมายถึงจ่ายค่าร้านวัน
อุ้ยนี่ปัญหาเยอะนะ
8หลังเที่ยงคืนจ่ายที่พี่เฉินหรือพี่วิลลี่ครับ
อะไรจ่ายที่พี่เฉินหรือพี่วิลลี่ก็ได้ครับได้เหมือนกัน
พี่วิลลี่พี่เฉินบอกไปแล้ว
คุณ
4 ล้าน
704ครับ
1.2 ล้านนะไอ้ตู้1,200,000เริ่มวันที่8
ไอ้ดอมเอางี้ก็ได้มึงบิดรถผู้เล่นใหม่กูดูหน่อย10 คัน
หมดวันที่13เที่ยงคืนนะโต้
8เลยนะพี่เฉินเบอร์เป๋าอ่ะ
70 704
ไม่คือผมก็เห็นแบบว่าแบบ
เริ่มวันที่8ก็คือเที่ยงคืนของวันที่8นะ
เอาเดี๋ยวดอมเข้า
หมดวันที่เที่ยงคืนหมดเที่ยงคืนวันที่13นะครับ
บิดนี่คือแบบ
เที่ยงคืนวันที่14
ยังไงเนี่ยดอมเอาไหม
8เที่ยงคืนบวก
หมดอังคารหน้าหมดอังคารหน้าหมดพอวันอังคารปุ๊บคือหมดอ่ะแค่นั้นอ่ะ
พี่เฉินให้มันบิด10 คันขนาดปูนสภามันยังบิดเลย
ผมบิดจริงนะคือเอา
8บวก7ก็15
เอางี้เหลืออย่างอ่ะมึงกระทืบน้าก็ได้มึงกระทืบน้
กระทืบน้
กระทืบน้าแล้วอุ้ม
ไงไม่เริ่ม
ไอ้หาย
วันที่8
น้าติดลายใช่ไหม
จังหวะที่มึงอุ้มเดี๋ยวกูจะดึงตำรวจปล้นธนาคารให้
มาตรงนี้ได้ไหม
หมด
ก็คือวันอังคาร
ถ้าน้าเข้าตู้กูเอาเข้าดูไว้แลกกัน
เช้าวันพุธอ่ะ
คือน้าต้องเข้าตู้คือผมไม่ได้เข้าตู้ก่อนแล้วครับเอาจริงๆ
เฮ้ยมึงทำได้
ใช่
เป็นตัวเปล่าไม่มีบุญเลย
ครับ
ขับรถชนน้าสลบ
เป็นแบบเป็นการแบบบิดดีกว่าบิดแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
ร้านหมุนตำรวจ
โอ้บิดแก๊งเด็กๆก็ดีใครก็บิดได้แค่กูเดินไปกูก็บิดได้เหมือนกันถูกปะล่ะมันก็ง่าย
อ๋อไป
ดอมจะเข้ามาอยู่กับผมดอมไม่ต้องมีอะไรที่มันต่างกับคนอื่นหน่อย
ไม่คือผมก็เห็นว่าแบบดูไว้อะแบบมีสโลแกนว่าแบบ
พุทธอ่ะก็คือนี่เลยหมดเลย
แต่ว่าต้องไม่หัวใจต้องแบบว่าเป็นคนที่แบบเลียวระยำอะไรเงี้ยผมก็แบบเพิ่งจิตผู้เล่นใหม่มาคนนึง
ฟังใครมา
มึงไปฟังใครมาเนี่ย
มึงฟังที่ไหน
ฟังสโลแกนใครมา
ไม่รู้ครับเห็นเขาแบบเล่าขากันมาอะไรเงี้ยว่าแบบดูไว้ไม่ได้หัวใจครับดูไว้แบบเลียวระยำอะไรครับผมก็เลยแบบลองมายึดพอร์ตดู
ด่าพวกกูเนี่ย
เอางี้เองมีครอบครัวไหมเองมีครอบครัวไหม
ไม่มีเลยครับตอนนี้คือแบบเข้าเมืองมาก็คือตั้งแต่แบบได้ไปสร้างกลับมาก็อยู่คนเดียวมาเลยครับ
เอางี้เองไปหาแฟนเองไปหาแฟนมาสักสองสักคนหนึ่งนะ
อะไรก็
และเองเอาแฟนเองไปค้าประเวณีอะจบ
โอ้โหใจคอเนาะ
คือมึง
ทำดีเหรอครับ
คือ
ไม่ดีนะ
มึงทำให้เขารักเลยแล้วมึงเอาเขาไปค้าประเวณีอะ
ไอ้เหี้ยเฉิน
เอาไหม
คือผมไม่ค่อยชอบแบบตอนแล้วเขารู้สึกใครเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเฮียมึงเร็วไม่จริง
แต่คือผู้หญิงค้าประเวณีมันไม่ไหวนะเอาจริงอ่ะ
มึงเร็วไม่จริง
อย่างนี้ไอ้ดอมมึงเคยคบซ้อนเปล่า
ไม่คือผมเล่นแบบ
มีแฟนอยู่แล้วแบบหาเพิ่มอ่ะแต่ว่าอยากใจกิเลอะไรอย่างเงี้ย
เคยเปล่าเคยเปล่า
ยังไงนะขอที
อย่าเลยพี่เฉินจบดิเรื่องเนี้ย
อย่าเลยครับใช่ถูก
ใช่มันโดนเหลืองเขาจีบผู้หญิงมัน
ถูก
ไอ้โดนไม่ได้โดนเหลืองพี่โดนแดงอ่ะ
ใช่อย่าทำบอลเลยครับ คือแบบผมก็เลยลองมายื่นพอร์ตดูเฉยๆครับ
แบบว่าผู้หญิงเขาหายไปอ่ะแล้วก็ตามไลน์เขาอ่ะ พอแล้วเขาไม่ตอบไลน์เข้ามาหา
วิลเล่
ข้างในอ่ะ
วิลเล่ วิลเล่อย่าเลย นะครับผมก็ลองมายื่นพอร์ตดูเฉยๆครับเอาจริงแต่คือแบบ ก็แบบเห็นว่าแบบดูไว้ก็แบบเหมือนแบบว่าเพิ่งเสียแบบ อันนี้ไปครับผมก็เลยอยากจะแบบว่ามาสอดแทรกอะไรเงี้ยใช่
ใช่เขาสอดแทรกเลยเหรอวะ
ใช่ครับสอดแทรกนิดนึงอะไรเงี้ย
เป็นไรอ่ะมึงคิดว่ากูอยู่ในไหนลืมตูด
เป็นปลาไหลเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับก็แบบจะมาเติมเต็มความสุขอะไรเงี้ยไม่ใช่ดิมาเติมเต็มแก๊งให้มาเต็มที่
มึงคิดว่ามึงถ้าเกิดให้ทำอะไรมึงทำที่แบบทำได้บ้างอะ เอาแบบที่มึงคิดว่าแบบว่าระยำอะ
ระยำเลยอ่ะโอ้โห ลองพูดมาได้ไหมระยำผมไม่เหมือนกันเลย
เอางี้ตอนเขามีเฟสกันมึงไปป่วนเฟสเขาให้งานเขาล่มอะ
ถามจีคนเดียวเฟสปวดยังไงคนเดียวเขาตีกันอยู่แล้วผมจะปวดยังไง
ก็ขับรถชนดิ
ขับรถชนให้หมด30 คน
ที่เขาได้บายดีได้บายดีฮัลโหลได้โดนได้บาย
ก็ไม่สนก็บอกเลยก็ถึงเวลาเขามาให้ใบมึงกูบอกกูไม่เอา เขามาให้ใบเหลืองมึงก็บอกกูไม่รับ
ได้นะกูบอกก็ไม่อยากได้อยากให้ทำไม
เขาบอกว่าเขาบินมาลงหัวมึงก็บอกว่าดอมโดนใบเหลืองมึงก็สวนเลยว่ากูไม่เอา แค่นั้นอ่ะก็จบถ้าบอกว่ามึงก็ไม่โดนใบ
พี่วิลลี่คิดว่าไงวะ
นี่ก็จริงนะเว้ย เขาให้มึงไม่รับ
ไอ้อันนี้เรื่องจริงไอ้สัตว์กูบอกให้
แบบเขาบินมาโดนใบแล้วเราไม่เอา
ไม่เอาบอกกูไม่เอาใบสัตว์ ถ้าเขาย้ำว่ามึงเขาจะให้มึงมึงก็บอกว่ากูไม่เอา ถ้าเขาจะไล่มึงออกมึงก็บอกกูไม่ออกกูจะเล่น
ฮะ
ถ้ากู
มีแบบมีอื่นไหมที่มันแบบไม่แบบไม่เสี่ยงใบอะมีไหม อันอื่นอ่ะ
งั้นอันนี้มึงไปด่าบุพการีดำอ่ะ
เขียนดอกเลยอ่ะ
แค่นั้นอ่ะ
แล้วมึงใกล้นี่เลยมึงก็บอกเลยบายเฉินเท่านั้นพูดมานี้
โอ้แบบ
บอกว่ากูเด็กเฉิน แล้วก็ด่าบุพการีมันอ่ะ
โหแต่บุการีเลยเหรอ
เออด่าของการีมัน
นี่คือแบบผมไม่ได้อยู่นะเอาจริงอ่ะแบบกับการีอะน่าจะแบบเลยนะ
ได้อยู่ ได้อยู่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 ก็ถึงเวลา
กดไปมาพวกกูก็รับไง
ใช่เออ
แค่นั้นเอง
ปล่อยไปมากูรับมึงต่อ
เอายังไหมถ้าเกิดผมไปพูดก็คือแบบว่าบอกว่ามีคนสั่งมาอย่างงี้ป่ะ
เออ
แล้วเอาไปลงที่
ก็บอกว่าก็บอกว่าก็บอกเลยว่ากูเด็กเฉินแค่นั้นน่ะพูดไปเลย
แล้วก็ให้เขาเอาแบบลงที่อาเจนถึงประตูต้องไหม
ไม่มึงก็ต้องรับใบไว้สิเพราะกูไม่เอา
โอ้ย
กูไม่เอา
โอ้
เพราะเวลาเขาจะให้ใบ
กูโดนอีกใบหนึ่งใบแล้วนะ
กู ไอ้ดอมมึงฟังนะเว้ยมึงรับใบไว้แล้วพอรอบหน้ามึงกลับมาให้พวกกูก็รับเข้าแก๊ง
เออ
น่าจะปีหน้าแหละมั้ง
อ่ะหรืออีกอย่างอ่ะมึงแอบถ่ายใต้กระโปรงคนในประเทศผู้หญิงอ่ะถ่ายลงมาทุกคนรวมอัลบั้มอ่ะพันกว่าคนอ่ะอ่ะรวมเป็นไฟล์
ไอ้รู้เดินหนีเลย
เอายังไงเอายังไง
ไอ้รู้เดินหนี
กี่คนนะพันกว่าคน
ก็ในประเทศไทยใน whitelist ทั้งหมดมีกี่คนอ่ะมึงก็เอามาแล้วก็ save ไว้ใน Google Drive แล้วเดี๋ยวค่อยส่งให้กูเอาไง เอา
เฮ้ยกูว่าอันนี้น่าทำได้เว้ย
เอาป่ะกูทำเออแล้วเอาไปทำ OnlyFans กันแค่นั้นอ่ะ
อันนี้ถ่ายใครเนี่ย
รายได้กูแบ่งมึงครึ่งหนึ่งอ่ะ
อย่างนี้โอเคไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่เอาผู้หญิงดิผู้หญิงดิผู้หญิงเอออย่างประมาณนี้แหละได้เราเป็นผู้หญิงอ่ะเอาไง
โอ้ไม่พันกว่าคนเลยเหรอ
มึงปัญหาเยอะว่ะเหี้ยเหี้ยอะไรก็ทำไม่ได้
โอ้ย
แล้วมึงต่างคนอื่นยังไงวะ
ไม่คือมันทำไม่ได้จริงคือมันพันคนมันไม่ไหวหรอกอ่ะเดี๋ยวเรา
เรานี่อะไรวะ แอนนี่เหรอ
อันนี้
เออมันจะ
ไอ้เหี้ยมันให้เขาย่อด้วยสัตว์เขาเหี้ยเลยมึงดูดิ
โคตรเหี้ยเลย
กูบอกนะไม่ใช่
ครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวมึงจะวันเดี๋ยวโดนใบ
สวัสดีครับ
เชื่อวันเดี๋ยวโดนใบแน่
โดนนะเว้ย
ก็ดีก็ที่กูต้องการ
สัตว์
เฉินตึกเงินผมอยู่เนี่ย
มันเหี้ยจังวะเฮีย
มันก็ทำเฮียไม่คิดเรื่องมันอ่ะ
ก็ว่ามันโง่ปะล่ะว่าถ้ามันโง่อย่างนี้จะเข้ามาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงไปตามมันมาไอ้สัตว์มันโดน
พี่แล้วมึงดูบ้านรถมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยดอยสัตว์เหี้ยจริง
พี่เฉินขึ้นเงิน
อย่างนี้ได้ปะอย่างนี้ได้ปะอย่างนี้ได้ปะ
ไอ้เหี้ยดอย
ไอ้เหี้ยมันเหี้ยจริงเว้ย
มึงก็เชื่อ
มันไม่ได้นะเว้ยเหี้ยมันเหี้ยจริงวันนี้
โอ้ใส่ผมนะพี่เฉินนะ
มันเหี้ยจริงแต่มึงก็ทำเลยนะมันเหี้ยจริง
พี่เฉินที่ผมเนี่ย
มึงไม่คิดวิเคราะห์แยก
ว่าไง กูอยากให้คุยกูอยากให้คุยค่อยคุย
ครับ
คิดวิเคราะห์แยกแยะหน่อย
แต่ก็คือผมไปเยี่ยมขอดดูเฉยๆครับ
เอางี้เนี่ยเองไอ้ดาวมึงเห็นคนชื่อไอ้ชื่อเหยาเหยากากินังปะ
ผมไม่รู้จักเลยดิ
เนี่ยยืนอยู่ข้างกูเนี่ยมึงกระทืบให้สลบแล้วอุ้มหายเลยอ่ะเอาดิ
หัวทองเนี่ย
พี่เฉินพี่เฉิน
หัวทองเนี่ย
อย่าเลยครับเขาต้องเล่นเฟสให้เขาเก็บหมายไว้เล่นเฟสเถอะเอาจริง
ก็มึงก็พังงานเสร็จแล้วดิ
พี่เฉิน
ว่าไง
นั่นเดี๋ยวผมแค่แบบไปคิด
รอดูรอดูรอดู
คือตอนเนี้ยคือน่าจะคุยกันอยู่ไอพี่ แต่ว่าโนล่าก็งอนผมไปแล้วหาว่าผมไม่มีเวลาให้นู่นนี่นั่น
มึงแอบฟังให้หน่อยดิ
ผมก็พยายามจะแทรกเสือกชีวิตเข้าไปอยู่ในนั่นแต่เขาไม่บอกด้วยว่าอยู่ไหนเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
ผมว่าถ้าไปแม่งก็ไม่น่าจะพูดเพราะมันรู้ว่าผมเป็นใคร
ปลอมตัวดิ
ไม่ไอพี่ลองคิด
ปลอมตัวไป ผมต้องรู้ก่อนผมพยายามคุยอยู่เนี่ยยังงอนผมอยู่เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
สัตว์เอ้ย
ภาพแม่งโคตรน่าติดตาเนาะเพื่อน
เดี๋ยวได้เรื่องไงเดี๋ยวผมบอกพี่ไปคุยน้องกันไป
เปล่าได้แจ็ค
คิดภาพบีแล้วกอดคอกันเข้าบ้านเฟดอ่ะถูกปะเจ้า
พี่หยอดมันพังเพยเหรอพี่คุยมัน
กอดคอบ้านอ่ะ
มึงแพ้มันเฮียอะไรคนเดียวไอ้ดอม
ถูกปะล่ะเหี้ยแบบคิดภาพว่ากอดคอกันเข้าบ้านดิ
ถูกปะล่าเฮียอะไร
ไม่ใช่มันก็เฟี้ยวถ้าแบบเอ้ยแบบว่ามีมึงอยู่ในแก๊งแค่ปะล่ะคืออย่างน้อย
จินตนาการแบบชนะอะไรเงี้ย
อย่างน้อยแก๊งกูจะดูเฮี้ยลงไปอีกอะถ้ามึงมีมึงเข้ามาถูกปะล่ะ
ก็สโลแกนก็อยู่แล้วไงจะไว้มันเป็นแก๊งเหี้ยไม่ใช่เหรอแก๊งเหี้ยอะไรไม่ใช่เหรอ
มึงคิดเองไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยเองอ่ะ ไอ้ก็แบบลองมายื่นดูเฉยเห็นดูไว้รับแบบรับ
ก็สนใจก็ถามว่าสนใจไหมก็สนใจ เอาง่ายกูอยากได้มึงมาตั้งนานแล้วเอาแค่นั้นแหละแต่แค่ว่ามึงต้องทำให้ได้
ไม่แต่คือผมก็ไม่มีแก๊งมานานแล้วแหละก็โอ้โหแบบไม่เคยมีแก๊งเลย
ก็ใช่ไงก็ผมจะพูดไงผมอยากได้ไงผมเอาจริงผมอยากได้นะดอมอ่ะผมบอกตรงเอาจริงตอนแรกตัวเลือกที่ตอนนั้น
จริงจังนะกูบอกให้
ตอนนั้นอ่ะที่ผม list มา3รายชื่อที่ผม list นะคือมีดอมมีตู้มีหลอตอนแรกที่ก่อนที่เอาหลอเข้าอ่ะ ตอนแรกจะเลือกดอมตอนนั้นดอมไอ้นี่ไงมันไอ้นี่มีปัญหากันพอดีก็เลยไม่ได้รับรอบนี้ก็เลยตัดออกแล้วก็เหลือตู้กับดอมก็ยังคิดว่าดอมมาเป็นหนึ่งก่อนอยู่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวคิดไปคิดมา
นี่แหละที่เขาว่าเป็นหนึ่งอะไร
อ่ะ10 ล้านอ่ะ10 ล้าน10 ล้าน
พี่จะจ่ายมัน10 ล้านเพื่อให้เฮียดอมเข้าแก๊งอะนะ
มึงเอามาให้กู10 ล้าน
เหี้ยค่าตัวโคตร
10 ล้าน
มังกรให้หน่อยได้ไหมครับ
เออ10 ล้าน
ดีกว่าโรนัลโดก็มันแล้วล่ะ
คือตอนนี้แบบ150,000 150,000เอ๊ะแต่ดูไปก็ได้แต่ดูไปก็ได้มาจากผมไปเยอะนะ
เฮ้ยพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกว่าไอ้ดอมไอ้สัตว์
ของหยอมหมา
โอ้โหหยอมหมา
ของยังกับแมวเยี่ยวมึงเอามาเปรียบเทียบโถไอเวน
กูเดินจากอะไรกูเดินจากอะไรเขียวไปปั๊มเงินกูใช้หมดแล้วเงินนี้ได้มา
ไม่คือผมก็แบบเคย
สนุกจะเอารถ
แจกให้ไปเยอะอยู่พอสมควร
เฮียจุด10อยู่อ่ะพี่โช
อ๋อรีบมารีบมารีบมา
ก็แบบว่ามีความแบบ มีความเจ็บปวดที่ผูกพันกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ คือมันมีเซอร์ไอแซคเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราต่อต้านอะไรไม่ได้
เซอร์เฮียอะไรนะเซอร์อะไรนะ
เซอร์ไอแซค
ไอแซค
เมื่อกี้เซอร์ไอแซคไอสัตว์
บอกว่าถ้าเกิดแบบเราต่อต้านอะไรไม่ได้อะเราต้องเข้าร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ที่นาซีป่ะน่ะคนนั้นอ่ะ
มึงดู Star Wars เยอะไปมั้ง
ถ้าเราต่อต้านอะไรไม่ได้เราต้องแบบเข้าร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ผมแบบต่อต้านด้วยไม่ได้ว่ะก็เลยเข้าดูไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แจ็คไม่น่าไปนอนดมมึงงั้นเลยนะเว้ย
ก็ดีความคิดที่ดี มันความคิดที่ดี
คือผมไม่สามารถต่อต้านดูไว้ได้ครับถ้าพูดตรงๆ
อ่ะงั้นอีกอย่างแก๊งกูขาดอย่างหนึ่งแก๊งกูมีหมดทุกแบบแล้วแหละแก๊งกูขาดสัตว์เลี้ยง
โอ้โหจะได้อะไรครับนกหรือว่าอะไรครับ
ถ้าเข้ามาต้องเดินสี่ขาตลอดเวลาหมาประจำแก๊งใช่
เดินสี่ขาเหรอ
เดินสี่ขาตลอดเวลาใช่แล้วถึงเวลาก็เห่าอย่างเดียวไม่ต้องพูด ถ้ากูได้ยินเสียงมันพูด
เรื่องก็กัด
แก๊งกูขาดสัตว์เลี้ยงอ่ะมึงลองดูไอ้เหี้ยวันพีซยังมีไอ้ชอปเปอร์แต่แก๊งกูไม่มี
น่าสน
หุ่นยนต์แก๊งกูก็มีแล้ว
ต้องเอาไว้ดมกลิ่นไหมดมกลิ่นได้ไหม
ก็อยากได้อย่างนั้นนะอยากได้
ให้มึงเดินสี่ขาห้ามพูด
เห่าอย่างเดียว
เดินมาป๊อกป๊อกป๊อก
โคตรเจ๋ง
แล้วอยากกูจะสอนให้ว่าว่าแบบเอ้ยเวลาอย่างงี้มึงอย่างงี้คือรู้เรื่องนะอย่างงี้คือไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้คือโอเคอย่างงี้คือไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย ให้มึงยกมาขายกขาหน้ามาข้างหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะเอาไหม
ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมแต่รู้ว่า
เอาเรื่องมากจะเอาไม่เอาเร็ว
มันทำไม่ได้สี่ขาทำอะไร
ทำได้เอานี่ไงกดไปเรื่อยไปที่ท่านี่ไงไอ้ท่าสไปเดอร์แมนไงเอากดดิ
สไปเดอร์แมน
เนี่ย Rabbit นี่ไงท่า Rabbit
เออแล้วปิดก็ได้เออถ้ารับปิดก็ได้
ถ้าเบอร์อะไรไหนขอลองดิ
ท่า4 2 1
โอเค
อ่ะเอาดิแก๊งกูขาดอย่างเดียวเลยตอนนี้คือสัตว์เลี้ยงแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ
แก๊งกูจะ perfect มากใช่ถูกถ้าแก๊งกูมีสัตว์เลี้ยงคือ
น่าสนนะ
perfect เห็นปะเออเนี่ยไอ้ใกล้เคียงไอ้ใกล้เคียง
หมาหรือแมวเนี่ย
ว่าไม่เอาแล้ววันน่ารำคาญ
เอาเรียกสัตว์เลี้ยงครับไม่ทำแบบนี่ไงสัตว์เลี้ยงแต่มันเดินไม่ได้นะสัตว์เลี้ยงอ่ะ
เหมือน
มึงก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมึงก็ทำอย่างนี้เดินไปเรื่อยๆอ่ะลองทำดู
มันเดินไม่ได้
มึงก็ทำให้มันได้มึงก็ต้องทำให้มันได้
เนื้อ <laughs> คืออะไรวะมันเดินไม่ได้
อ่ะงั้นมึงไปบอกเอางี้อ่ะงั้นมึงไปบอกนายกว่ามึงขอเป็นหมา ให้เขาแปลงตัวเป็น
ตัวเหี้ยอะไรเหมือนกบเลยสัตว์
กบดีน่าจะ work นะสำหรับมันนะกบอ่ะอ่างอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยแล้ว
อ๋อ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 นี่ทำอะไรมันก็ทำจริงๆนะ
เพี้ยน
ผมรอ
เอางี้เฮ้ย
ไม่ได้ครับผมรอแล้ว
ไปมึงไปบอกนายกว่าผมขอเป็นหมาตลอดกาลเขาเปลี่ยนตัวให้
โอ้โห
เป็นหมา
ตลอดกาลเย็ดเค
เออมึงจะเป็นหมา เอาไงเอาไหม
เป็นหมาเหรอ
เออ หรือเป็นหมูก็ได้
คือถ้าเข้ามาเงินแก๊งมึงก็ไม่ต้องส่ง
เออแก๊งไม่ต้องส่งใช่เพราะว่ามึงเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงประจำแก๊ง
มีแต่คนเลี้ยงมึงนะเว้ย
ถูก
ใช่เหรอ
ขึ้นอาวุธให้ด้วย
เออ
แต่ก็น่าลองนะเอาจริงอะ
ใช่แล้วถึงเวลามึงก็เป็นหมาที่ถืออาวุธไล่แทงเขา
เป็นหมาของดูไว้ว่ะ
ไล่กัดก็เจ็บนะเว้ย
โคตรเฟี้ยวไม่มึงไม่ใช่หมาใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าหมาใช้คำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของดูไว้โคตรเท่
เออว่าถามอะไรกันนะ
ไม่ต้องแปรงฟันนะเป็นแบบกัดแล้วเป็นบาดทะยักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กูขาดอย่างเดียวเลยนะเว้ยแค่อย่างเดียวแก๊งกูจะครบทุกแบบละ
คือเป็นสัตว์เลี้ยงของดูไว้
ใช่
เฮียสุดก็มีดีสุดก็มีหุ่นยนต์ก็มี
ตัวเปิดเลยนะเว้ยเป็นตัว
ก็มีหมดแล้ว
มึงไปขอเขาดิไปเขาบอกเขาดิเดี๋ยวกูบอกนายกให้ปะล่ะ
ตลอดกาลเลยเหรอ
เออบอกเขาว่าเป็นขอเป็นหมาตลอดไป
เดี๋ยวลองเป็นหน่อยได้ไหมลองเป็นหน่อยได้ไหม
มันลองไม่ได้มันต้องเป็นเลยมันลองไม่ได้
มันต้องเลย
ถ้าเขาจะให้เป็นมันก็ต้องทำสัญญาเขาเลยว่าเออแบบเป็นตลอดกาลไม่ต้องเปลี่ยนกลับถ้าเปลี่ยนกลับก็คือปลด whitelist ไปเลยอะไรเงี้ย
แต่เฮียกูทำชุดหมาให้ด้วยชุด
ปลดได้เลยเหรอเนี่ยมีเปลี่ยนจากหมาเป็นแบบสิงโตไหมเป็น
ไม่ได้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 เพราะว่ากูแก๊งกูอยากได้เป็นหมา เอาไงเนี่ย
คุยตั้งนานนี่สรุปรู้เรื่องปะเนี่ย
เออกู
รู้อยู่แต่
กูจะไม่เอาก็ไม่เอาแล้วแต่เว้ยเฮียกูเกลียดคุยแล้วเว้ยมันไม่ช่วยเราหรอกว่าสุดท้ายมาคุยเอาไหมล่ะ
โหหมามันแบบคือหมามันตอนนี้ไปหมามันแบบมันทำอะไรไม่ได้เลยมัน
เอาก็เป็นสัตว์เลี้ยงมึงจะทำอะไรอ่ะก็กูขาดสัตว์เลี้ยง
คือมันจะไม่ได้ช่วยประโยชน์แก๊งเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
กูไม่สน
ช่วยยังไงไอเวลาสมมติเรามีบ้านแก๊งเวลาใครมาบุกมึงก็เห่าไง
เออมึงคอยเฝ้าแต่บ้านอย่างเดียวถึงเวลาพวกกูออกไปตีกันมึงก็คอยว่ากัดขามัน
ผมว่าหมาไม่น่า work เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเอาไว้คือแบบข้อเสนอใหม่ก็ได้ครับ
เอาข้อเสนอใหม่อันนี้ไม่เอาเหรอ
ยื่น port ได้เฉยครับ
อันนี้ไม่เอาเหรอ
ใช่ครับใช่ไม่ได้ไหวครับหมาจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ใช่อื่นอื่นเอาอื่น
ผมก็แค่แบบจับมาลองเสนอรู้เฉยครับ
ไม่เอา
พี่เฉินผมรู้แล้วให้มันเป็นปลาพี่เฉิน
ไม่เอาปลาไม่อยากได้เฮียมัน
นี่ให้มันไปอยู่ในบ่อนั่นน่ะ
อยู่ในน้ำตลอดเวลาเอาปะ
เอาไหม
แต่มึงว่ายอยู่ในสายอย่างเดียว
เอาไหม
แล้วเดี๋ยวพวกกูจะคอยไปให้อาหารทุกวันจะไปหาทุกวัน
แล้วเวลาตีมึงไม่ต้องเจ็บตัวด้วยเงินแกก็ต้องจ่ายฟาร์มก็ต้องฟาร์มเอาปะ
อยู่ในบ่อนะ
อยู่ในบ่อ
เข้าเมืองมาก็อยู่ในบ่อ
อยู่ในบ่ออย่างเดียวอยู่ในบ่อไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวถึงเวลาถ้าไปอื่นเดี๋ยวกูเอาพาไปที่ไปปล่อยที่สระใหญ่ได้
แล้วถ้าเกิดใครลงไปมึงแทงกันเลยในน้ำอ่ะเพราะมึงเป็นเจ้าถิ่นมีแค่นั้นมึงมีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเราตีกันกูจะล่อคนมาลงในบ่อให้มึงแค่ลงให้มึงกลับ
เอาไปเล่นย่าดอมเลยนะเว้ย
แล้วมึงก็ว่ายอุ้มพวกเหี้ยนั่นอยู่ในน้ำมาตลอดเวลา
เดี๋ยวแก๊งขึ้นมีดให้มึงเลยหนึ่งเล่ม
ถูก
แล้วมึงก็ไปอยู่ในบ่อ
เอาไง
อยู่ในบ่อแบบ
ห้ามไปไหนเลยหิวข้าวเดี๋ยวกูโทรบอกเดี๋ยวกูมึงตะโกนเรียกก็ได้เดี๋ยวกูเอาไปให้เลย
ก็สรุปคุยตั้งนานแม่งไม่รู้เรื่องแค่นั้นละ
ให้อะไรมันก็ไม่เอาแล้วมึงบอกว่ามึงทำได้หมดมึงพร้อมจะมาอยู่ดูไว้มึงอะไรก็ไม่ทำไม่ได้เอาเอาไงมึงเลือกมาสักข้อดินี่ข้อเสนอมึงให้มึง10 20 อย่างมึงไม่เอาสักอย่าง
มีสัตว์มีระหว่างหมากับปลาให้เลือกเอา
ผมคงเป็นไม่ได้ครับเอาจริง
เอามึงไปด่ามึงเอางี้มึงเข้าไปในสอนอแล้วด่าบุพการีตำรวจทุกคนนะ งานง่ายง่ายๆเลยอันนี้ง่ายๆเลยแค่พูดอย่างเดียว
แค่นั้นแหละแล้วมึงก็เป็นมึงด้วย
แล้วนี่เป็นตัวเองเลยมึงได้เป็นตัวเองเลย
มึงปลดใบมาเลยเดี๋ยวรับเข้าแก๊งเลย
เอาไหมไม่ก็อย่างที่บอกว่าให้ไปมึงก็บอกกูไม่เอาบอกกูไม่รับไอ้สัตว์
ปฏิเสธไปเลย
บอกกูไม่รับสัตว์
ใครวะเข้ามาต่อย
ผมว่าไม่น่าไหวครับไอ้เฉินเอาจริง
แล้วอะไรถึงจะไหววะ
อะไรที่มันไม่เกินคนล่ะใช่เหรอ
อ่ะงั้นมึงกระทืบน้าแล้วอุ้มน้าให้เข้าตู้มึงได้ประกาศศักดาไปเลยว่าตอนนี้มึงอยู่ดูไว้มึงกระทืบสภาหัวหน้าสภามึงก็อุ้ม
แต่บอกก่อนนะว่าห้ามนี้เรื่องนี้ห้ามหลุดถึงนะว่าพวกกูเป็นคนสั่ง
ใช่เพราะไม่ต้องห่วงแต่เดี๋ยวกูดึงตำรวจให้กูจะปล้นธนาคาร
กระทืบน้าศิลาใช่ไหม
ใช่แล้วอุ้มหาย
แล้วก็เอาน้าเข้าตู้
เดี๋ยวกูแกล้งล่อน้ำมาแถวนี้แล้วมึงเล่นเลย
จะได้แบบเป็นศพได้ไหมครับ
ไม่ได้เฮียมึงต้องทำงานเองดิกูจะใครก็ทำได้งี้กูเฮียน้ำสลบ
เปล่าเขามีปืน
ก็ดิกูล่อมามึงเอารถชนเลยนะครับมึงเอารถชนอ่ะรถชนนะอ่ะหรือกูเดี๋ยวกูแกล้งล่อน้ำขึ้นไปบนแล้วมึงแกล้งบอกน้ำครับเดี๋ยวผมอุ้มแล้วมึงก็อุ้มน้ำปล่อยลงตึกไม้สลบเอาปะล่ะ
ผมนะเขาไม่ได้เชื่อค่ะก็แล้วครับ
เดี๋ยวกูแกล้งไปคุยกับน้าน้าเชื่ออยู่แล้วเอาเปล่าผมจะเอาไอ้เนี่ยกูมีวิธีคุยได้เอาปะล่ะ
จานบินคุยด้วยหน่อยดิ
แล้วพอมึงอุ้มน้าได้ปุ๊บมึงปล่อยน้าลงแล้วมึงก็ลงมาปุ๊บมึงอุ้มศพน้าแม่งเลยเอา
หน้าเหม่อมั้งเดี๋ยว
อย่าแล้วผมสงสารน้าครับน้าเขาไม่บุคคลกับผมมากครับ
มึงควรสงสารตัวเองตอนเนี้ย
คือน้าเขามีบุญคุณกับผมมากเลยครับผม
อ่ะเอางี้อ่ะเหล็กล้านแท่งอ่ะ
ใครเป็นใครเดี๋ยวก่อน
มันไม่โหร้านแท่งครับ
กูจำเหี้ยอะไรก็ไม่เอาไอ้สัตว์
ไม่ครับผมมันแบบมัน
เฮ้ยส่งข้อเสนอไป
อ่ะอย่างงี้อ่ะ
เงิน20 ล้านอ่ะ
งั้นมีอีกอย่างอ่ะมึงเปลือยกายถ่ายส่งให้กูดูนะในโทรศัพท์ก็ได้
เดี๋ยวไปกดด้วย
เอารูปมึงเปลือยกายทั้งตัวนะแบบว่าเปลือยกายนะ
จริง
เออแล้วมึงเอาแตงกวายัดตูดมึงแล้วก็ถ่ายไว้ดูอ่ะได้ปะ
กูต้องเห็นไอ้อะไรเหี้ยๆแบบนี้เหรอวะ
อะไรวะ
อ่ะได้ปะ
ได้ไงวะ
มึงแค่ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด
ถ่ายหมดหน้าข้างหลังสองฝั่งแล้วมึงเอาแตงกวายัด
แตงกวายัดตูด
เข้าไปไม่ได้แค่ขมิบไว้อะแล้วมึงถ่ายรูปส่งมาให้พี่เฉินดู
แค่นั้นขอแค่นั้นกูรับเลย เงินแก๊งมึงไม่ต้องส่งไว้พิเศษคนเดียว
ถ่ายรูปแตงกวายัดตูดเหรอ
ใช่แล้วมึงเข้ามากู
ยัดเข้าไปเลยนะไม่ได้แค่
ไม่มีเซ็นนะไม่มีเซ็น
ใช่ใช่ใช่กูใช่มึงเป็นโสเภณีในแก๊งอ่ะกูว่าตำแหน่งนี้ก็โอเคกูอยากได้กูขาดอยู่
สัตว์ใครจะใช้บริการมันวะเนี่ย
ผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเอาจริง
อุ้ยเชี่ยอะไรก็ไม่เอาไอ้สัตว์
ๆเฮ้ยมันยัดตูดมันเจ็บตูดนะบางทีอ่ะ
ไม่มึงลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อนเผื่อมึงจะไหวถูกปะล่ะ
ผมว่าข้อตัวนี้มันไม่น่าเหมาะไม่น่าแบบไม่น่าที่เท่าไหร่ไม่น่าไหวอะไร
อ่ะดินสอยัดอ่ะ
ขอที่แบบไม่แบบเปลือยกายนะครับผม
ไม่ได้แก๊งกูต้องเปลือยกายอยู่แล้วเพราะแก๊งกูเข้ามามึงได้เห็นทุกคนเปลือยกายหมดทุกคนมีหมด
แล้วกู advance ไปแล้วด้วยแค่นั้น
ใช่ซีรีส์เกว่งเครื่องยนต์หมดแล้วแค่นั้นอ่ะกูบอกแค่นั้น
มึงจะดูตัวอย่างก่อนว่าเดี๋ยวกูเอาของไอ้แจ็คให้ดู
ไม่ต้องไอสัตว์ปล่อยให้เป็นตำนาน
อ่ะยังไงเนี่ย
มันอยากดูเมื่อไหร่ไม่ต้องให้มันดู
เอาไง
ผมว่าผมไม่น่าไหวครับจริงไม่น่าไหวจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยดอมไม่สุด
โอ้ยเหี้ยอะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่ได้แล้วมึงจะมาอยู่กับพวกกูได้ไงวะมึงไม่สุดขนาดเนี้ย
เปลือยกาย
สุดนะ
จะต่อยัดตูดมันยังไงอยู่ครับ
อ่ะก็แค่ดินสอเอาไงเอาไส้ดินสออ่ะไส้ดินสอยัดอ่ะไส้ดินสออ่ะลูกอมอ่ะฮอนยัดเข้าไปฮอนเม็ดหนึ่ง
เลย
ฮอนเม็ด
แล้วก็ออกมาอม
เออฮอนเม็ดหนึ่งยัดแบบแบบอัดให้ดูเลยว่าเปิดปุ๊บไปคลิปเลยแล้วก็อัดเข้าไปแล้วก็แค่นั้นจบเลยอ่ะแค่ฮอน
ไอ้พวกขึ้นรถกูดิ
อ่ะหรือกระไหลชู่อ่ะกระไหลชู่ก็ได้อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมไม่เข้าไปเขาเสนอครับ
พี่ไปเสียอะไรชมพูกัน
อะไรวะ
มีเมื่อกี้สภาเรียกการกินน้ำไปลานชมพู
ไปก่อนนะครับ
ใช่เหรอ
เจอกันแล้วผม
เฮ้ยเอางี้นี่มึงไปลานชมพูพูดดีกว่าแค่นั้นมาแล้วเดี๋ยวกูมีอะไรให้มึงทำ
พี่ขึ้นรถ
ได้เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไป
ผมไปทางไหนครับฮัลโหลรถหาย
จะไปเปล่า
รถหาย
ไฟฟูเรียคันเนี้ย
จะไปไปกับเฉย
ขึ้นมาขึ้นมาอยากขึ้นมาดิจัก
รถหายครับรถหายรถหาย
เรื่องไปโมจิไง
มาไปเลย
แจ็คมาอะไรจะบู๊หน่อยดิ
ข้างหลังพี่
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.